ทุกคน
ติดตามช่องเราด้วยก่อนครับ
มี ไม้ต่างๆนะ นี่ครับ มีไม้แขวนเสื้อครับทุกคน มีไม้แขวนเสื้อ นี่ครับ
แขวนเสื้อครับครับ สองอันนะครับ
ครับ
มีข้าว
ครับ
โอ้ ข้าวหาร ข้าวหอมมะลิ มีหม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าว
ครับครับ
นี่ครับ ต้มยำทำแกงได้เลยมีหม้อครบเซตเลย
เช่นครับ
มีหนังสือธรรมะ
ครับ
อ๋อนี่ครับก็พี่แมงจีซอนแกก็อ่านเรื่องธรรมะธรรมโมนะครับ
นี่ครับ
ทีทางบ้านก็ส่งให้
มียาครับ
ยาครับ
อ๋อเป็น เป็นยา
ผ้าผ้าตัวครับ
ทูบไล่แมลง
ผ้าตัวครับ
กันไกร
มีธูปมีกรรไกรครบเลยเนาะครบเซตเลยนะครับอุปกรณ์ใช้สอยในบ้านนะครับ
ครับ
มีปลากระป๋อง
ยาปองครับ
อ๋อปลากระป๋องปุ้งปุ้ยด้วย
มีเจลล้างมือ
อืม
นี่ครับ
อ๋ออันนี้คือน้ำยาบ้วนปากผมเขียนไว้อยู่
น้ำยาบ้วนปาก นี่ครับ
โอ้โหปลากระป๋อง
ยาปองครับ
แล้วครับทุกคนเกลี้ยงเลยครับ
อ่า ก็มีน้ำพริกมีปลากระป๋องเจ็ดกระป๋องเนาะ อ๋อนี่อันนี้คือเจ้าของเขาเลยใช่ไหม
ครับ เอาไหมเอาไหม
ลุงหนานน้ำพริกตาแดงนะครับ
มีช้อนครับ
ก็ ส่งมาให้พี่แมงจีซอนนะครับ ครับนี่
นี่ครับ
ลุงหนานนะครับ
อาเด็กครับ
ก็อุปกรณ์ มียา มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับสปงสเปรย์มีกระป๋องอะไรเนี่ย ส้มๆนี่คืออะไร
สเปรย์ฆ่าแมลง
อ๋อเพราะว่ามันมีมดมีแมลงมียุงมีอะไรเนาะก็ป้องกันครับ
เอฮะครับ
อืม
ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับที่ส่งให้กับพี่แมงจีซอนนะครับ
ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ครับที่ แรงเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับทุกคนนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ
ครับ
อันอันนี้ก็ไม่ต้องเก็บเข้าหรอกเนาะเอาไปไว้บ้านเลยห้องข้าวเนี่ยใช้สอยได้เลย
ครับ ครับ
ตามหอมไหมหน่อยคุณตามคนให้หน่อย
ชิปเลยครับ
ไป